สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จกันนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดูแม่พิมพ์นะครับ ของพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ ถ้าพระแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะตีเป็นบางขุนพรหมไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วเส้นซุ้มเขาจะมีขนาดใหญ่อวบใหญ่เหมือนวัดระฆังนะครับ มันก็จะประเมินหรือว่าประมาณ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ก็ย่อมได้เพราะว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยเขามี มวลสารคล้ายกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่ทีนี้ การตัดขอบข้างเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ แตกต่างคือเส้น วาสนาด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยเขาจะยาวลงมานะครับ คือเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยแต่ ด้านขวาเนี่ยเขาก็จะเป็น วิ่ง ตามปกตินะครับ แต่เส้นด้านนี้เนี่ยเขาจะมีเส้นบังคับพิมพ์ที่ตัด เว้น แม่ชิดเนี่ยเว้น ตรงขอบเส้นซุ้มเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นช่อง ว่างตรงนี้ค่อนข้างจะยาวลงมานะครับ ทีนี้เราก็พยายามดูคราบพวกนี้นะครับคราบพวกนี้เป็นเปลือกผิวนะครับ แล้วก็เนื้อตรงนี้ที่เขาเปิดเนี่ย คือเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จบางองค์ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างสององค์นี้เนี่ยเป็นพระล้างนะครับ ส่วนสามองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ ผิวที่ถูกเก็บนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะความแตกต่างของผิวนะครับ เป็นพระแม่พิมพ์เดียวกันทั้ง5องค์นะครับ แต่ก็จะมีลักษณะการแตกต่างที่ ผิวของพระนะครับ ก็คือการเกิดคราบเป็นคราบเปลือกผิว อันนี้เราล้างเขาเราก็จะเห็นเดี๋ยวเวลาลงกล้องทุกท่านก็จะเห็น นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะอธิบาย ตาม ภาพที่ลงกล้องให้ทุกคนได้ลงศึกษาเปรียบเทียบดูนะครับ ใครมีพระแบบนี้ก็ นำมาศึกษาได้ มีเนื้อหาแบบนี้ก็นำมาเปรียบเทียบเรียนรู้ได้นะครับ หรือว่ามี ข้อสงสัยใดๆนะครับ ก็สอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ หลักการดูนะครับ เราก็จะต้องดู1แม่พิมพ์2เนื้อหามวลสารนะครับ แล้วก็3ผิวธรรมชาติความเก่าของพระ พระองค์นี้นะครับ เวลาเราดู เนื้อหามวลสารของเขานะครับ เราก็พยายามดูความ แห้งของผิวด้วยของคราบหรือเปลือกผิวที่เป็นคราบสีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นคราบของ น้ำมันตัวประสานหรือน้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่เขาจะมีลักษณะ การเกิด แคลเซียมหรือเกิดแคลไซต์หรือเกิดจากผลึกของตัวตะกันปูนนะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านจะเรียกตะกันปูนแต่ถ้าเป็นภาษาวิชาการหรือ พวกนักวิชาการจะเรียกจะเป็นพวกแคมไซต์หรือ ตัวพวกอะลาโกไนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราผมไปเรียนรู้เนี่ยกับ เซียนรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็จะสอนวิธีการดู คราบที่เป็นตะกันปูนแล้วก็มวลสารของพระเขาก็จะแยกออกมาเป็นผิวนะครับเป็นผิวแล้วก็เป็นเนื้อนะครับแล้วก็เป็นมวลสาร นะครับเวลาเราดูพระเนี่ย คนรุ่นเก่าเขาจะสอนวิธีการดูการงอก ของตัวตะกันปูนที่อยู่ในเนื้อพระเป็นหลักนะครับเพราะนั้นเวลาเล่นพระนะครับ ถ้าเราจะหนีของปลอมเนี่ยพยายามสังเกตที่ผิวของพระนะครับการงอกแล้วก็มวลสารจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวนะครับผงกากดำพวกอิฐแดงเนี่ย ถ้าเราเห็นหรือว่าอะไรก็ พิจารณาง่ายนะครับอย่างตรงบริเวณแขนด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นเม็ดสีดำๆเนี่ย นะครับเม็ดมวลสารแล้วก็จะเห็นเป็นจุดขาวๆเนี่ย ปรากฏอยู่บนตามบริเวณลำตัวของพระนะครับ ตามจุดต่างๆ นะฮะทีนี้เราดูพระเนี่ยก็ดูศึกษาไปเรื่อยๆส่งนะครับเราไม่มีความรู้เนี่ยเราก็ดูความเก่าของพระนะครับแล้วก็ประเมินว่าคาบแบบนี้นะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับของปลอมสามารถทำเทียมเลียนแบบได้ไหมนะครับพิมพ์เนี่ยถ้าถามว่า ถ้าเขาทำปลอมนะครับเขาจะไม่แกะแม่พิมพ์ในลักษณะ แบบนี้เขาจะต้องแกะแม่พิมพ์ที่มีเส้นบังคับพิมพ์แบบเดียวกับ พิมพ์ที่เขานิยมถูกไหมฮะเพราะนั้นพิมพ์พวกนี้นะครับเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราจะต้อง จดจำหลายๆจุดนะครับแล้วก็ประเมินด้วยประเมินวิเคราะห์เหมือนกับการที่เรากินอาหารแล้วก็ต้องย่อยนะครับเหมือนกันเวลาเรารับความรู้ใครมาหรือรับฟังความคิดเห็นจากใครมาเนี่ยเราก็ต้องเอามาวิเคราะห์เอามา ประเมินดูนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยความเป็นจริงได้ระดับไหนอันนี้ก็จะมีลักษณะ พระพักตร์นะครับก็จะดูเป็นพระพักตร์ค่อนข้างจะเรียวพระเกศก็จะมีลักษณะเป็นเกศ เป็นแท่งขึ้นไปนะครับคล้ายจะลักษณะคล้ายเหมือนปีกล้วยทำนองนั้นนะครับตรงบริเวณเส้นซุ้มด้านบนเนี่ยตรง 12 นาฬิกามีการแตกลานหรือว่าการแตก ออกมาลักษณะคล้ายกับเป็นรอยหนอนด้นนะครับหนอนด้นก็คือเป็นรอยลักษณะเป็นร่องลึกลงไปในเนื้อพระนะครับเราจะเรียก ลักษณะการ เป็นร่องแบบนี้ว่ารอยหนอนด้นนะครับถ้ารอยปูไต่มันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเป็นจุดเล็กๆเรียงกันเป็นแถวนะครับเหมือนกับปูที่ไต่บนผิวของ ดินเลนนะครับ ส่วนแม่พิมพ์เนี่ยเวลาเราดูพระนะครับก็สังเกตดูว่าทุกอย่างเขาจะแกะออกมา ค่อนข้างจะ แบ่งช่องไฟได้สวยงามแล้วก็สมส่วนถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาจะแกะลักษณะอกใหญ่บ้างนะครับ แขนเล็กเรียวรีบนะครับแล้วก็หน้าตักพระส่วนใหญ่ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยหน้าตักตรงนี้เขาจะแกะค่อนข้างเล็กนะครับหรือถ้าทำเทียมเลียนแบบแล้วก็ตรงฐานกลางเนี่ยจะแกะดูใหญ่กว่า พระแท้สักหน่อยนะครับเวลาเราศึกษาพระเนี่ยก็ดูทีนี้เราดู คราบ ที่ปรากฏอยู่บนบริเวณผิวพระในลักษณะแบบนี้นะครับว่า คราบพวกนี้นะครับที่เป็นแผ่นคล้ายเปลือกผิวเนี่ยของปลอมสามารถทำเทียมเลียนแบบได้หรือไม่ทีนี้ เวลาเราดูพระเราก็จบบริเวณด้านหลังด้านหลังเนี่ยจะมีมวลสารเนี่ยปรากฏให้เราเห็นค่อนข้างจะ ชัดนะครับ ทีนี้เวลาเราลงกล้องหรือว่าผมนำมาสอนเนี่ยมันก็จะเห็นคร่าวๆมันจะไม่เห็นชัดเจนแต่ถ้าใครมีพระแบบนี้อยู่ในมือเนี่ย มันก็จะเรียนรู้ตามกับสิ่งที่ผมบรรยายพูดสอนไปเนี่ยเราก็จะเห็นจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวผงกากดำนะครับอิฐแดงเนี่ยมันจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับแต่เวลาเราประเมินพระหรือดูพระนะครับผิวของพระแท้เนี่ยจะต้องมีลักษณะไม่เรียบตึงนะครับมันจะเป็นคลื่นนะครับผิวจะเป็นลักษณะยุบแยกย่นเหี่ยวขรุขระไปมาเห็นไหมฮะอันนี้คือผิวของพระสมเด็จ ระฆัง ด้านหลังที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ที่จะเรียกว่าเป็นผิวสังกยาก็เรียกได้นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับรอยแตกลานอะไรพวกนี้นะครับเราก็ศึกษาเรียนรู้ ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามีพระแท้หรือว่าเราเห็นพระแท้แบบนี้แล้วนะครับเราก็เอาพระปลอมเนี่ยมาศึกษาดูได้นะครับมันจะไม่เห็นมวลสารหรือผิวที่มีลักษณะ ความแห้งแกร่ง ความแกร่งเนี่ยถ้าเราดูด้วยสายตาเนี่ยมันจะไม่สามารถ บอกหรือวิเคราะห์ได้เลยนะครับคุณจะต้องนำพระเนี่ยไปเดาะกับกระจกดูทีนี้เราเดาะกับกระจกเราก็ต้องเอาพระที่เราคิดว่าอันนี้เป็นของปลอมไปเดาะเทสทดสอบด้วยเช่นกันเราก็จะ ได้ยินเสียงความแกร่งของพระนะครับ ของแท้ได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าพระแท้เนี่ยมันจะมีเสียงลักษณะการกระดอนที่ถี่ๆแล้วก็ดังกังวานหนักแน่นส่วนพระปลอมเนี่ยมันจะมีลักษณะเสียงดัง เบาๆนะครับเวลากระดอนเนี่ยมันจะเป็นกระดอนแค่จังหวะเดียวหรือเป็นการกระดอนที่ ไม่กระดอน มากเหมือนกับพระแท้นะครับเพราะว่าความแห้งของพระเนี่ยมันยังมีน้อยนะครับมันยังมีน้อยเพราะนั้นการกระดอนหรือการ กระเด้งกระทบกับกระจกเนี่ยมันก็จะแตกต่างอันนี้คือพระที่เราล้างผิว เราล้างผิวแล้วเนี่ยมันจะมีฝ้าขาวๆเนี่ยปรากฏขึ้นแต่ถ้าเราเอาไปใช้หรือจับสัมผัสหรือว่าโดนไอเหงื่อเรานะครับฝ้าขาวๆพวกนี้เขาก็จะค่อยๆหายไป นะครับทีนี้เรามาดู ผิวเก็บมั่งนะครับผิวเก็บในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือผิวพระที่ถูกเก็บมายาวนานกว่า66 ปีแล้วนะครับเขาก็จะมีลักษณะเป็นผิวแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้ ยังไม่ได้ทำความสะอาดมันก็จะมีลักษณะโครงสร้างเนื้อหา ที่มีลักษณะค่อนข้างแห้งนะครับบางจุดที่เขา ถูกอากาศกลืนกินเนี่ยเขาก็จะรับความชื้นจาก อากาศนะครับการแตกลานเนี่ยด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยตรงบริเวณขอบข้างเราก็จะเห็นรอยสึกผิวเนื้อเขาจะสึกเข้าไปอันเนี้ยผงกากดำเห็นไหมอันเนี้ยผงกากดำที่เป็นเม็ดสีดำๆเนี่ยชัดเจนมาก นะครับถ้าเราเห็นแบบนี้เนี่ย ทุกคนดีใจด้วยนะครับเพราะว่าพระแบบนี้นะครับผงกากดำส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอในพระสมเด็จปลอม นะครับและพระสมเด็จปลอมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะผสมพวกอิฐแดง ให้เราเห็นนะครับผงกากดำเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าจะต้องมีส่วนผสมแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ผงจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวนะครับก็ต้องมีปรากฏให้เราเห็นเนี่ยอย่างเนี้ยจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวเนี่ย ปรากฏเยอะแยะมากมายเห็นไหมฮะ ทีนี้เราลงกล้องเนี่ยเรากล้องอันนี้มันจะไม่ค่อยโฟกัสมากเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมลองใช้กล้อง ประมาณ 30x ดูอันนี้มัน 10x นะครับ 10x ที่ ผมใช้ดูพระประจำอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นกล้อง 30x นะครับ 30x ก็จะเห็นภาพ ดูชัดขึ้นมาหน่อยนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองแบบนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ 30x เราต้องขยับโฟกัสให้มันตรงหรือว่าให้มัน ได้ ความคมนะครับ มันก็จะชัดมากไม่ชัดมากเป็น ปกติ อันนี้คือผิวของพระ ทีนี้เวลาเราดูพระเนี่ยเราต้องสังเกตอย่างนี้ครับ พระปลอมเนี่ยจะไม่ทำเปลือกผิวในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเปลือกผิวพวกนี้เกิดจากกาลเวลานะครับ กาลเวลาเขาเป็นตัวสร้างเปลือกผิวในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นของปลอมจะไม่มีเปลือกผิวในลักษณะแบบนี้ ล้างยังไงก็ล้างไม่ออกนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีเปลือกผิวติดแล้วก็เห็นเนื้อในเปิดเนี่ยเนื้อในเปิดเราก็จะเห็นมวลสาร เห็นผงกากดำเห็นจุดขาวคือผงวิเศษทั้ง5เนี่ยปรากฏให้เราเห็น อันนี้ก็ศึกษาเรียนรู้แบบง่ายๆไปก่อนนะครับ เราอย่าไปพึ่งโฟกัสหรือว่าไปจดจำหรือว่าไป <coughs> โฟกัสอะไรมากนะครับ เราดูพิมพ์ก่อน ดูพิมพ์เล่นๆนะครับ ศึกษาซอกแขน องค์พระการทิ้งแขนการวางมือนะครับ แล้วก็แนวหน้าตักของพระแล้วก็ฐานกลางเห็นไหมฐานกลางเราก็จะดูพิมพ์แล้วก็ดูเปลือกผิว แล้วก็ดูเนื้อหามวลสารของพระ ศึกษาแบบนี้ไปนะครับ พอเราเห็นลงลึกแล้วเนี่ยเราก็เอาของปลอมมาวิเคราะห์ เพราะของปลอมเนี่ยมันจะไม่มีมวลสารในลักษณะแบบนี้ อันนี้ที่เขาเห็นเป็นโพรงลึกลงไปเนี่ยมันก็เกิดจากของสด ของสดเช่นพวกข้าวกล้วยนะครับ ถูกบดไปนะครับเขากลมกลืนหรือว่าผสมไปกับเนื้อพระเนี่ยพอผ่านกาลเวลาย่อยสลายนะครับ ข้าวเขาไม่อยู่รอให้เราเห็นนะครับ เพราะว่ามันผ่านไป 150 ถึง 180 ปีแล้ว มวลสารพวกนี้เป็นอินทรีย์วัตถุย่อมมีการเปลี่ยนแปลงหรือย่อมมีการเน่าเปื่อยผุพังไปนะครับ มันก็จะมีช่องว่างในลักษณะแบบนี้เนี่ยปรากฏให้เราเห็น อันนี้ศึกษาแบบหลักวิทยาศาสตร์นะครับ หลักวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปใช้อะไรคิดเยอะนะครับ ใช้ตรรกะง่ายๆนะครับ ลองวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้ดูนะครับ อย่างน้อยคุณจะต้องเห็นของแท้นะครับ ขึ้นของแท้แบบจริงๆนะครับ ที่คุณสามารถจับต้องแล้วก็ลงกล้องในลักษณะแบบเดียวที่ผมลงกล้องขยายให้ทุกคนดู แล้วคุณจะเห็นรายละเอียดของพระเนี่ยค่อนข้างจะชัดเห็นไหมเนื้อหาจะมีลักษณะขาวอมเหลืองนะครับ ขาวอมเหลืองออกนวลๆนิดๆนะครับ แล้วก็จะมีจุดเม็ดขาวๆมวลสารต่างๆของพระเนี่ยปรากฏให้เราเห็น อันนี้ไม่ใช่แม่พิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์อีกช่างหนึ่งที่เขาท่านแกะถวายสมเด็จนะครับ ซึ่งช่างเนี่ยจะมีช่างหลวงเนี่ยแกะแม่พิมพ์ถวายเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นช่างเช่นหลวงสิทธิ์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์นะครับ แล้วก็จะมีช่าง อ่างทองนะครับ ช่าง10หมู่อีกนะครับ ซึ่งทุกคนจะต้องจดจำรายละเอียดของพระไว้ พระสมเด็จแท้เนี่ยเป็นพระที่ตัดนอกพิมพ์นะครับ ก็คือกดพระขึ้นมาแล้วดึงพระออกจากแม่พิมพ์แล้วนำมาตัดขอบข้างอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จึงมีลักษณะแม่พิมพ์ที่มีลักษณะสูงต่ำ ต่างกันเล็กน้อยเห็นไหมอย่างเงี้ยที่เราตั้งพระเนี่ยอันนี้ก็จะมีลักษณะต่ำอันนี้ก็จะมีลักษณะสูงขึ้นมา อันนี้ก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ดูขอบด้านล่างเห็นไหมฮะขอบด้านล่างเขาจะตัดเป็นแนวคล้ายๆกันเห็นไหมฮะ นะครับ ลักษณะเขาจะเป็นแนวแบบนี้ สังเกตดูนะครับ เวลาเราดูพระเนี่ยเราก็เอาพระปลอมเนี่ยขึ้นมาเทียบขนาดดู พระองค์นี้ความสูงประมาณ37 เซน37 มิลนะครับ กว้างก็ประมาณ 24 มิลครึ่ง หนาประมาณ 5 มิล นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็น้ำหนักตึงมือนะครับ ก็ลองศึกษา เรียนรู้ดูนะครับ พระแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะต้องมี ตัวอย่างเอาไว้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็พยายามดูนะครับ วันนี้ก็สอนคร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เป็น เข้ามาเรียนรู้ใหม่ แล้วก็ท่านที่เข้ามาเรียนรู้นานแล้วนะครับ ก็ฝาก ไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ